ธรรมชาดกแผ่นที่ 12 ลำดับที่ 9 โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ 10 กันยายน 2557 มีชื่อเรื่องว่า พระห่วงผ้า
วันนี้เป็นวันที่10กันยายนพุทธศักราช 2557 เมื่อวาน หลวงพ่อตอนเที่ยง ลงอุโบสถ พระสงฆ์ ลงอุโบสถ ที่วัดในละแวกนี้ก็เข้ามา ร่วมลงอุโบสถ แล้วก็ตอนเย็น 5 โมงเย็น ไปที่ วัดบ้านม่วงเจ้าคณะอำเภอ ท่านมรณภาพ ฝ่ายมหานิกายอายุ 80 ปี ท่านบวชมาแต่เล็กแต่น้อยนะเป็นคน เมืองอุดรของเรานะ แล้วก็มาอยู่ที่น้ำโสมเป็นเจ้าคณะอำเภอน้ำโสม ได้มรณะ คณะสงฆ์ทั้งสองนิกายทั้งฝ่ายธรรมยุตทั้ง มหานิกาย รวมกัน สวด นัดสวดอภิธรรม ก็เมื่อวานรู้สึกว่าพี่น้องประชาชน เยอะ แล้วก็พระสงฆ์ก็มาก ดูแล้ว ลานวัด แน่นไปหมดเมื่อวานทั้งข้างบนข้างล่าง เขาก็ให้นิมนต์หลวงพ่อเป็นองค์แสดงธรรม หลวงพ่อก็ได้เทศเมื่อคืนเนี่ย แต่หลวงพ่อได้ เตรียม จตุปัจจัย ในวัดของเราไปร่วมสมทบ งานศพของท่าน 20,000 บาทแล้วก็ผ้าไตร พอเทศจบเขาถวายอีก 10,000 ค่าการเทศ กับผ้าไตรอีก1 ไตร หลวงพ่อก็เลย งานศพของหลวงปู่จะได้ใช้ไปอีก จะได้อีกนานเพราะยังไม่ได้ พระราชทานเพลิง จะต้องเก็บไว้นานจะต้องมีค่าใช้จ่ายจะต้องดูแลเรื่องเมรุเรื่องวัด บูรณะปฏิสังขรณ์ ที่มันชำรุดทรุดโทรม อ้าวหลวงพ่อ รวมสมทบเข้าไปนะ รวมทั้งปัจจัยของหลวงพ่อด้วยกันเทศด้วย 30,000 ผ้าไตร2 ไตรเนะลูกหลานนะ พอเสร็จแล้วหลวงพ่อก็กลับมาเมื่อวาน เมื่อคืนเนี่ย เนี่ยนะโดยมากหลวงพ่อไปณสถานที่ใดก็พอไปแสดงธรรม มีคนถวายถ้าเป็นงานศพอย่างเนี้ยหลวงพ่อจะไม่ เอากลับคืนมาถ้าเป็นงานศพพระนะ ถ้าเป็นงานศพฆราวาสนะอันนั้นอีกส่วนหนึ่งเขาจะต้องทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายแต่อันนี้พระสงฆ์ ก็หมู่เดียวกันถึงท่าน ทางญาติโยมจะอุทิศส่วนกุศลแล้ว เราก็มอบกลับคืนไปเพื่อจะได้ ทำเมรุเผาศพ เมื่อคืนในหลวงพ่อก็ได้เทศเรื่อง อนิจจาคือของไม่เที่ยง แล้วก็พวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความ ประมาท แต่หลวงพ่อก็ได้ยก นิทานชาดกเรื่องหนึ่ง ขึ้นมา เพราะว่าคนทั้งหลายในยุคนี้สมัยนี้ เรื่องตายและเกิดเรื่องตายและสูญเนี่ย มันฝังอยู่ในจิตใจของพี่น้องประชาชนแต่ไม่อยากจะสำรวจ ไม่อยากจะ พิสูจน์ แต่ก็ตีแบบรวบรัดแบบง่ายๆแบบขี้มักง่าย เพื่อโกหกตัวเองไปเป็นวันๆแต่พอโกหกเสร็จแล้ว ก็สบายใจให้เรื่องสบายใจก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าระงับไปก่อน นู่นแหละทีนี้ มันจะโผล่ขึ้นมาในช่วงที่ใจจะขาดนะ มรณะภัยมาถึงไม่อยากตายทีนี้ พอไม่อยากตายทีนี้เขาบอกอะไรเชื่อหมดทีนี้ แต่อยู่ดีๆไม่อยากจะเชื่อกันพระพุทธเจ้าท่านว่าอยากจะพิสูจน์เรื่องตายและเกิด ให้นั่งภาวนานะ ทำจิตใจให้สงบ พอจิตใจรวมสงบลงเป็นหนึ่งแล้ว ท่านจะรู้ได้ด้วยตนเองทุกคนจะรู้ได้ด้วยตนเอง กายกับใจใจกับกาย ทุกพอเปรียบเทียบว่ารถกับคนขับรถ คนขับรถก็คือใจ ร่างกายเนี่ยก็เหมือนกับรถ เมื่อจิตใจสงบ เป็นอัปปนาสมาธิแล้วจะรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องถามใคร เพราะธรรมะเป็นปัจจตัง ผู้ปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้ได้เห็นได้ อันนี้ก็คือทำคำสอน แต่ พวกเรา ไม่พิสูจน์ พูดแบบรวบรัดอย่างที่ว่า ผลที่สุด เมื่อมรณะภัยเข้ามาถึง จวนตาย คุณเป็นโรคมะเร็งนั้นนะเป็นมะเร็งตับนะ ตายแน่คราวนี้ ทีนี้เขาพูดอะไรเชื่อหมด ยาผีบงยาผีบอก ขี้หมูลาขี้หมาแห้ง เอามาแช่น้ำกินก็หายเชื่อเขาอีก เชื่อหมด พอตัวเองเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะ แต่ดีๆนะไม่ยอมฟังใคร ไม่ยอมรับฟังหลักเหตุผล นี่แหละ สิ่งเหล่านี้ พวกเราท่านทั้งหลาย ควรจะพิสูจน์ ควรจะฟังแล้วก็จากนั้นก็พิสูจน์พอพิสูจน์แล้วเราจะได้ เดินทาง หลบหลีกปลีกตัว จะเดินยังไงจะทำยังไงเพราะเรารู้เราเชื่อว่าเป็นไปอย่างนั้น แต่ถ้าว่าเราปิดหูปิดตาตัวเอง เราก็อาจจะ ไม่เชื่อพอไม่เชื่อแล้วคำไม่เชื่อคำนั้น ไม่ใช่มันจะอยู่ด้วยความผาสุก พอจวนเข้ามาอย่างที่ว่านั้น ก็เดือดร้อนอีกใจก็เป็นทุกข์อีก นี่แหละเมื่อคืนหลวงพ่อก็ได้ยก เรื่องมาในพระไตรปิฎกในครั้งพุทธกาล ภิกษุ องค์หนึ่ง ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเลน ไปเกิดเป็นเลนผ้าจีวรเพราะห่วงผ้าจีวรของตนเอง พอตายแล้ววิญญาณไปเกาะ ติดอยู่ที่ ผ้าจีวร เมื่อพระสงฆ์ จะทำพิธีแจก อัฐบริขารของพระที่ตาย ดวงวิญญาณ พระองค์นั้นที่เกาะอยู่ที่จีวร ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือร้องห่มร้องไห้ ว่าพระสงฆ์จะแย่งผ้าจีวรของข้านะ แต่ร่างกาย เล็กจริงอยู่เป็นเลน แต่ใจมันไม่ใช่เล็กมันเป็นใหญ่ใจใหญ่ รู้เรื่อง แต่พระสงฆ์ที่นั่ง ล้อมวงที่จะแจก บริขารของพระองค์นั้น ท่านหูไม่ได้ยิน ท่านไม่ใช่หูทิพย์เนี่ย แต่พระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่พระคันธกุฎี ท่านได้ยินท่านมีหูทิพย์มีตาทิพย์ ท่านได้ยินโอ้เลนตัวนี้มันร้อง เพราะว่า กลัวพระสงฆ์ทั้งหลายจะแย่งจีวรเขา ไปอานนท์ ไปสั่งให้พระเหล่านั้นระงับไปก่อนอย่าเพิ่งแจกผ้าจีวร ระงับไปก่อนนะ จนกว่าจะได้รับคำสั่ง เราให้แจกยังค่อยแจก พระอานนท์ก็รีบไปบอกว่า ดูก่อนพวกท่านทั้งหลาย พระพุทธองค์มีพระบัญชามาว่า ให้พวกท่านทั้งหลายระงับไปก่อนอย่าเพิ่งแจกผ้าจีวรอย่าเพิ่งแจกอัฐบริขาร พระที่ตายเมื่อวานนี้เอาเก็บไว้ก่อน พระพุทธองค์ได้สั่งมา แล้วก็จนกว่าจะได้รับ พระบัญชา อย่างอื่นให้แจก จึงค่อยจัดการแจก พระเจ้าหลายก็เก็บบริขารไว้ แต่ก็ตั้งความสงสัยไว้ในใจเหมือนกันเอ๊ะทำไม องค์อื่นๆตายแล้วนะก็แจกกันแต่องค์นี้ทำไมสั่งระงับเป็นเหตุมีเหตุผลอะไรหนอต้องมีเหตุนะเนี่ย พระสงฆ์ก็เก็บ พอ7 วันพระพุทธองค์ก็บอกสั่งพระอานนท์ว่าอานนท์ ไปบอกพระ ที่เก็บอัฐบริขาร ที่7 วันที่ผ่านมาเนี่ยแจกได้แล้วนะ บอกแจกได้ ประชุมสงฆ์แล้วก็แจก จากนั้นพระอานนท์ก็ไปบอกพระสงฆ์พระสงฆ์ก็เลยประชุมกัน คือในครั้งพุทธกาลอัฐบริขารเนี่ยอัฐแปลว่า8อัฐบริขารเนี่ย ของบริขาร8หายาก บริขาร8นั่นคืออะไร บาตร จีวรสังฆาติ ผ้าสบง สายประคตเอว ผ้าสี่เหล็กสามน้ำหนึ่งพูดง่ายๆผ้าสี่ก็คือผ้า สังฆาติจีวรสบงสายประคตเอวผ้านุ่ง ผ้าสีเหล็กสามคืออะไร เข็มมีดโกน มีดตัดเล็บ เหล็กสามน้ำหนึ่งก็คืออะไร คือผ้ากรองน้ำ ของกรองน้ำธรรมกลก อันนี้เลยบริขารของใช้ของพระมีอยู่8อย่าง แต่ว่าบริขาร8ในเมื่อพระท่านมรณภาพองค์ใดองค์หนึ่งลงไป แล้วก็เอาอัฐบริขารของพระองค์นั้นแหละสมบัติของพระองค์นั้นมาวางไว้ตรงกลาง จากนั้นพระสงฆ์ก็นั่งล้อม พระสงฆ์ในวัดนั้นแหละในกลุ่มนั้นแหละ ในวัดพระเชตวันมหาวิหารในสมัยนั้นมีหลายกลุ่ม มีหัวหน้าคล้ายๆกับผู้ใหญ่บ้านอย่างนี้แหละ รักษา กลุ่ม เป็น หัวหน้า คณะนะ อย่างวัดบวร คณะเขียวลังสีคณะอะไรต่อมีอะไรคณะตะวันออกคณะตะวันตกคณะทิศเหนือทิศใต้คณะกลาง ลักษณะอย่างนั้นแหละ แต่ในแต่ละคณะก็ต้องมีหัวหน้า ในเมื่อมีปัญหาขึ้นมากันนะ อันนี้ของพระองค์นั้นก็อยู่ในคณะหนึ่ง พระคณะหัวหน้ากันมารวมกัน เสร็จแล้วก็หัวหน้าคณะก็ประกาศ พระองค์ไหน ที่ดูแลอุปถัมภ์ประถาก พระที่องค์ที่ท่านมรณภาพไปนั่นน่ะ ใครเป็นอยู่ใกล้ใกล้ชิดท่านรับใช้ท่าน องค์ไหน คณะสงฆ์ก็เสนอขึ้นมาพระกอ เป็นผู้ดูแลอุปถัมภ์ประถากพระที่มรณภาพเอา ให้พระกอเลือกเอาบริขาร8เนี่ยต้องการอะไรให้เลือกก่อนเพื่อน พระกอก็ต้องเลือกแหละ อยากจะได้จีวรหรืออยากจะได้สังฆาติ ของอาจารย์ก็เลือกเอาพอเลือกเสร็จแล้วก็เอา องค์ไหนบริขารชำรุดมากน้อยกว่ากัน องค์ไหนบริขารชำรุดมากในกลุ่มของเรา องค์นั้นครับ พระสงฆ์ก็เสนอองค์นั้นครับสังฆาติขาดครับเอาสังฆาติให้องค์นั้น อันนี้แหละคือการแจกบริขารในครั้งพุทธกาลท่านทำโดยเป็นธรรมนะ จากนั้นก็เนี่ย พระองค์นั้นตายเอาอัฐบริขารมาอย่างที่ว่าเนี่ย กำลังจะแจกแบ่งกันแต่เลนตัวนั้นอยู่ข้างในเราร้อง ที่พระพุทธเจ้าให้สั่งให้ระงับ พอ7 วันพระพุทธองค์ก็ให้สั่งให้ พระประชุมกันแล้วก็แจกอัฐบริขาร พอแจกเสร็จแล้วพระสงฆ์เหล่านั้นสงสัยถึงเอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าจึง สั่งระงับแล้วก็สั่งให้แจก มีเหตุผลอะไรหนอ พระสงฆ์เหล่านั้นก็เลยเข้าไปกราบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าค่ะที่พระพุทธองค์ได้ สั่งให้พระอานนท์ไปสั่งระงับ การแจกบริขาร กับพวกข้าพระองค์ และก็วันนี้สั่งให้แจก มีเหตุผลอันในหนอพระเจ้าข้าจึงได้ ตรัสอย่างนั้นเพราะพวกข้าพระองค์สงสัยพระพุทธองค์บอกว่า พวกพระองค์ที่ตายไปนั่นน่ะ ก่อนที่เขาจะตายเขาคิด ห่วงผ้าจีวรเขาอย่างมาก คิดห่วงผ้าจีวรโอ้วันพรุ่งนี้เราจะได้ใช้ผ้าจีวรผืนนี้แหละ ตัดมาเย็บมาหมัดๆใหม่ๆถูกใจมากๆเราจะได้ใช้ละ แต่พอจวนใจจะขาดก็ห่วงผ้าจีวรโอ้ข้าเนี่ยจะตายจริงหรือเนี่ย บริขารของข้าเนี่ย พอจากนั้นใจก็เลยขาดพอใจขาดนั้นน่ะวิญญาณก็เลยเข้าไป ปฏิสนธิ ไปเกิดเป็นตัวเรนตัวไร ในผ้าจีวรผืนนั้น ในกำเนิด กำเนิดสี่กำเนิดสี่ก็คือ ชลาพุชะเกิดในครรภ์ อัณฑชะเกิดในไข่สังเสทชะ เกิดในสิ่งที่หมักหมม ในเท่าในใครอย่างที่พวกเรา ไปตั้ง หม้อน้ำไว้แล้วก็ น้ำมันชุ่มอยู่ในก้นของมันเรายกหม้อขึ้นมาก็มีไส้เดือนมีอะไร ตี ตัวอะไรตัวแดงๆทักแท้อะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดอันนั้นแหละ อันนั้นเป็นอันว่าเกิดในที่หมักหมม สิ่งไหนที่มันหมักหมมก็เกิด เป็นตัววิญญาณขึ้นมาอันนั้นแปลว่า สังเสทชะเกิดในเท่าในใคร โอปปาติกะเกิดผุดขึ้น แต่เลนตัวนี้นะเกิดแบบผุดขึ้น วิญญาณเข้าไปเกาะแล้วก็ ตัวเองก็เกิดขึ้นเป็นตัวเรนตัวไหลไม่ได้มาจากไข่ตัวไหน จากนั้น พอ7 วันอายุของเลนตอนนั้นได้7 วันนะมันไม่ได้กินอะไร มันก็เลยตาย พอตายแล้วเลนตัวนั้น อานิสงส์ สมาธิอานิสงส์ศีลของเขา สมัยเมื่อเป็นพระนะเมื่อเป็นพระเขาปฏิบัติรักษาศีลภาวนา ทุกอย่าง อานิสงส์ของเขามีอยู่แต่ขณะที่ช่วงตายนั่นนะช่วงที่มรณภาพใจของเขาเป็นห่วง พอมันห่วงก็ต้องไปเกาะตรงนั้นก่อนไปเกาะที่ตรงที่มันห่วงก่อน พอเลนตัวนั้นตายแล้วก็ไปสู่สวรรค์ ไปสู่สวรรค์เพราะว่า อานิสงส์ ภาวนาอานิสงส์ปฏิบัติของเขามีอยู่อานิสงส์ศีลของเขามีอยู่ เขาก็ไปสู่สวรรค์ เพราะนั้นเมื่อเขาไปสู่สวรรค์แล้วพระพุทธองค์ก็บอกว่าอานนท์ไปบอกให้เขาแจกอัฐบริขารนะจ๊ะ เพราะวิญญาณพระองค์นั้นไปสู่สวรรค์แล้วนะ ถ้าหากว่า พระองค์นั้น เป็นตัวเลนตัวไรอยู่ในผ้าจีวร และก็พระเหล่านี้แจกผ้าจีวร เลนตอนนั้นมันก็โกรธโมโหโกธา ให้กับพระ ผู้ทรงศีลเพราะพระทรงศีลก็ไม่รู้ตัวเองก็โกรธ พระองค์บอกว่าเมื่อเลนตอนนั้นตายแล้วจะไปสู่นรก เพราะเหตุเพราะเขาตายด้วยความโกรธ ตายด้วยโมโหโกธา นี่แหละ มันเป็นเรื่องที่ ในพระไตรปิฎกท่านพูดละเอียดอ่อน ในการ เป็นอยู่ของวิญญาณจากนั้นก็ พ่อแจกอัฐบริขาร เรียบร้อยประกาศพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ให้เหตุผล ว่าวิญญาณพระองค์นั้นไปสู่สวรรค์แล้ว เราอนุเคราะห์ ดวงวิญญาณ ถ้าหากว่าเราไม่ได้สั่งห้าม ดวงวิญญาณนั้นก็คงจะไปสู่นรกเพราะเขาโกรธ ให้พวกท่านผู้ทรงศีล แต่พวกท่านไม่ได้รู้อะไรแต่ วิญญาณนั้นโกรธ กับผู้ทรงศีลเขาต้องไปตกต่ำอันนี้ก็คือ สรุปแล้วก็คือเรื่องของใจเป็นเรื่องใหญ่ เพราะนั้นต้องฝึกฝนเอาไว้ว่าก่อนที่จะตายนั่นนะก่อนที่จะถึงจุดจบเราจะฝึกยังไง เราจะฝึกยังไงจึงจะไม่ห่วงหาอะไร ไม่ ข้องแวะกับสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ถ้าหากว่าเรายังเป็นห่วง ตายไปแล้วยังเป็นห่วง เงินในห่วงธนบัตรอยู่ในธนาคารก็คงจะไปเป็นตัวเลนตัวลายอยู่ที่นั่น ท่านแต่มาห่วงบ้านห่วงเรือนคงจะมาเป็นหนูเป็นตุ๊กแก เป็นแมลงสาบอยู่ในบ้านเอ็ก ถ้าห่วงไร่ห่วงนาก็คงจะไปเป็นกบเป็นหอยเป็น กุ้งอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาอีก มันไปได้ทั้งหมดสรุปแล้วคือใจคือดวงวิญญาณ เพราะนั้น พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าควรจะฝึกเรื่องสมาธิ ให้ใจนึกคิดเรื่องอะไร ให้รู้ให้ใจของเราเห็น รู้เรื่องราวต่างๆอย่าไปเกาะอย่าไปติด ปล่อยวาง ร่างกายทั้งร่างของเราเนี่ยยังไม่ใช่ตัวตนของเรา ถ้ามันเป็นของเราเราก็บอกซิว่าอย่าแก่นะอย่าเจ็บนะอย่าตายนะกายนะ มันก็บอกไม่ได้มันก็ไหลไปตามสภาพเหมือนกับเราซื้อรถมาเนี่ย พอออกมาแล้วก็เอามาใช้ รถเนี่ยอย่าชำรุดนะรถนะ ใช้ไปตลอดนะ เพราะข้าเอาน้ำมันให้เติมน้ำเติมน้ำมันอะไรทุกอย่าง ดูแลประคบประหงมขนาดนี้จะชำรุดได้ยังไง มันก็ ดีกว่าไม่รักษาแต่ตามไม่จริง ถึงจะรักษาดีขนาดไหนก็เถอะ ถ้ายังใช้มันอยู่มันก็ต้องไหลไปตามสภาพอนิจจัง ไม่เที่ยง จากนั้นก็มีปัญหา ผลที่สุดก็ใช้ไปนานปีเขาก็ จบใช้ไม่ได้เพราะชำรุดอย่างมาก ร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ออกมาใหม่ๆเราก็ตื่นตัว เป็นเด็กแล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาว ต่อมาก็เป็นคนกลางคนต่อไปก็ไหลไปเรื่อยๆผลที่สุดก็นั่นแหละ ฟันก็หลุดหูก็ตึงตาก็ฝ้าฟางผมก็ขาว หลังก็ค่อม ผลที่สุดก็นอนอยู่ในเตียง กระยุกกระดิกก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้อีกต่างหาก เพราะเหตุไรเพราะมันแก่นะ นี่แหละ ถ้าว่าเป็นของเราเราอย่าแก่นะกายนะ มันก็คงจะไม่แก่อันนี้อย่าตายนะกายนะ มันก็คงจะไม่ตาย แต่ที่ไหนได้ไม่มีใครที่จะรอดพ้นไปได้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเพราะนั้นพระพุทธองค์จึงสอนพวกเราท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาทเนอะ ให้ประกอบคุณงามความดีเนอะ เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่สิ่งไหน ที่จะเป็นประโยชน์ ให้ทำสิ่งนั้นคิดดีทำดีพูดดี ทำเมื่อท่านทำ ที่ถูกต้องเป็นธรรม มันดีทุกอย่างแล้วนะความดีนั้นจะตามสนอง พวกท่านไปเกิดในภพภูมิใดความดีจะตามสนอง แต่ถ้าว่าพวกท่านทั้งหลายคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว กรรมชั่วนั่นแหละจะตามสนอง กรรมชั่วพวกท่านอย่าทำเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วเมื่อทำแล้ว พวกท่านจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่แหละ อันนี้แหละคือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่าน แนะนำสั่งสอนพวกเราท่านทั้งหลายเพราะนั้นพวกเราทุกคนนะ นำมาคิดพิจารณากัดกรองไตรตรองเหตุและผล แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติอย่าตั้งอยู่ในความประมาทสรุปแล้วนะ รับพรอนุโมทนาให้พร